สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะไหมซุงค่ะนะคะ วันนี้เนาะน้องหอมจะมาพามาดูจิ้งหรีดนะคะ มีพี่ เอฟ ซี ขอมาเนาะคืออยากให้มาอัปเดตจิ้งหรีดให้ดูหน่อยนะคะ ว่าโตแล้วหรือว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คือว่านี้นะคะ ตอนนี้เนาะก็คือว่าน้องหอมเก็บไข่แล้วนะคะ คือชุดแรกนะคะ ชุดแรกที่เอามาเลี้ยงนะคะ ครั้งชุดแรกเนาะก็ได้เก็บไข่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนที่เก็บไข่เป็นช่วงที่น้องหอมไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำตอนที่เก็บไข่ให้ดูนะคะ ตอนที่เอาไข่เนาะก็เดี๋ยวจะน้องหอมจะกลับกล้องแล้วก็ให้ดูนะคะว่าเออเป็นยังไงบ้างแล้วก็โตแล้วหรือยังนะคะ อันนี้จะเป็นข้อที่เอามาล่าสุดนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าโตเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็คอกนู้นจะเป็นคอกแรกนะคะ เรามาดูกันนะคะ นี่เลยนะคะ ที่เห็นโอ้ยโอ้ยวิ่งหนีคอกนี้มันคือมันกลัวคนนะคะ เวลามาทีไรก็จะวิ่งไปหลบตลอดเลยนะคะ ดูนะคอกนี้ที่จริงมีเยอะนะคะ โตแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาก่อนนะคะ นี่ขอเปิดแค่นี้ก็พอนะคะ นี่ดูนะคะ อันนี้คือจะเป็นล่าสุดที่เอามาเลี้ยงนะคะ โตแล้วนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ บางตัวก็เริ่มมีปีกแล้วนะคะ เริ่มออกปีกแล้วใกล้จะครบเดือนแล้วเหมือนกันนะคะคอกคอกนี้นะคะ ดู ที่จริงคือมีเยอะนะคะ พอมาก็วิ่งไปกันหมดนะคะ นี่นะคะ ดูคือไปหลบอยู่ในแผงแผงไข่นะ วิ่งไปกันแล้ว นะคะ อันที่เห็นในขันนี้ก็เพราะว่าเป็นชุดแรกที่เก็บไข่นะคะ เอามาเก็บไข่อันนี้คือได้แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เอาอีกรอบนึงนะคะ ว่าจะเอาแค่สองรอบนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวขอเปิดฝาก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เยอะมากนะคะ เพิ่งให้ฟักทองไปนะคะ ก็ตอนนี้หยุดเลี้ยงอาหารแล้วนะคะ เก็บไข่อันนี้เก็บไข่รอบที่สองแล้วนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ดูในถาดไข่นะคะ ที่เขามาวางไข่นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ดูนะคะ เยอะมาก แน่นจนไม่รู้ว่าเขาไข่กันยังไงนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะเอามาสักขันหนึ่งเนาะให้ให้พี่ได้เห็นกันนะคะ ว่าในขันมีไข่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ เยอะมาก ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ที่เป็นเม็ดสีเหลืองๆนี้นะคะ จะเป็นไข่ของจิ้งหรีดนะคะ ดู ไข่ของจิ้งหรีดนะคะ นี่ออกมาเป็นก้อนเลยนะคะ ดูข้างในนะคะ เยอะมาก นี่เลยนะคะ ที่เห็นเป็นเม็ดสีเหลืองๆนี่แหละนะคะ เป็นไข่ของจิ้งหรีดนะคะ ดูนะคะ เยอะมากนะคะ ที่เป็นสีดำสีดำๆนี้นะคะ ที่ทำให้เขาวางไข่ก็จะเอาเอาแกบนะคะ เอาแกบมาเผาแล้วก็ให้เขาวางไข่ไข่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นที่อ่าประเทศไทยนะคะ เขาก็จะวางตรงปุ๋ยมะพร้าวเนาะ จะเป็นปุ๋ยมะพร้าวนะคะ แต่ว่าที่นี่มันไม่มีนะคะ ก็เลยเอาแกบมาเผานะคะ แล้วก็ให้เขาวางไข่นะคะ เขาก็ไข่อยู่นะคะ แล้วก็ในในถ้วยนี้จะเป็นทรายนะคะ ก็ทดลองดูนะคะ ว่าเขาจะไข่ไหมนะคะ ในนี้เป็นทรายนะคะ เป็นทรายอ่อนนะคะ โอ๊ย กัดมือ <laughs> เป็นทรายอ่อนนะคะ ดู ในทรายก็ปรากฏว่าไข่อยู่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ที่เห็นเป็นเม็ดเล็ก ๆนะคะ นี่เลยนะคะ ไข่เยอะมากนะคะ ไข่เยอะมากเหมือนกันนะคะ ถ้าเอ่อทดลองดูเนาะ เพราะว่าถ้าเขาไข่อยู่คราวหน้าเราก็ไม่ต้องไปหาเก็บหรือไม่ต้องไปหาอะไร ให้มันยุ่งยากนะคะ ก็เอาทรายอ่อนมาวางไข่ได้นะคะ ให้เขาเขาไข่บนทรายได้นะคะ ดูนะคะ ติดอยู่ข้างฝาเต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้โตพอแล้วนะคะ กินได้แล้วนะคะ เช้านี้ก็ได้เอาออกมากินแล้วเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเกาะฝาไว้เต็มเลยนะคะ คือรอบแรกนะคะ ตอนรอบแรกคือว่าเอาไข่ครั้งแรกนะคะ แล้วก็เอ่อพักไว้สองวันแล้วก็มาเอาต่อนะคะ คือช่วงระหว่างที่พักไปสองวันนะคะ คือแมลงเขาอยากจะไข่มากนะคะ คือไม่มีที่ไข่นะคะ ดูเขามาไข่ตรงที่เขานะคะ นี่คือเป็นขี้ของเขานะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ อ่า ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าเนาะ แต่น้องหอมเห็นนะคะ คือเขามาไข่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นขี้ของจิ้งหรีดนะคะ คือเขาไม่มีที่ไข่อะนะคะ เขาก็เลยมาไข่ไข่ขุดขุดตรงขี้ของเขานี่นะคะ ขุดตรงขี้ของเขาแล้วก็เขามาไข่ตรงนี้นะคะ คือมาแคะดูแล้วก็มีแต่ไข่จิ้งหรีดเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เลยเมื่อวานตอนกลางคืนนะคะ ก็เลยเอาถาดเอาขันนี้มาวางให้เขาไข่นะคะ ก็พอวันนี้ตื่นเช้ามามาดูในขันก็เต็มไปเต็มไป เต็มไปหมดเลยนะคะ ไข่ของจิ้งหรีดนะคะ คอกหนึ่งก็จะเอาแค่สองรอบนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเอาไข่จิ้งหรีดกี่รอบนะคะ แต่ว่าน้องหอมไม่รู้นะคะ เอาแค่สองรอบพอนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเก็บแล้วนะคะ จะเก็บเอาแม่ของจิ้งหรีดไปกินแล้วนะคะ ตอนเย็นก็เอาออกขายได้นะคะ ดูนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเก็บนะคะ เพราะว่าตอนเช้านี้ยังไม่ว่างนะคะ มีธุระที่จะต้องไปนะคะ ก็เลยยังไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะว่าอ่าตอนเก็บมาจะมากน้อยเท่าไหร่นะคะ จะมากน้อยจะเยอะมากน้อยเท่าไหร่นะคะ <laughs> คอกหนึ่งจะได้กี่กิโลนะคะ ก็รอดูนะคะ ตอนเย็นถึงจะเก็บนะคะ แต่ว่าคอกนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ เพราะคอกนี้ยังไม่ได้เอาไข่เลยนะ ก็เดี๋ยวรอชมตอนเย็นนะคะ ตอนเก็บไข่อีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บจิ้งหรีดกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บจิ้งหรีดกันนะคะ ไม่รู้ว่าหนึ่งคอกจะได้กี่กิโลนะคะ มาลุ้นกันนะคะเก็บเอ่อเริ่มเก็บจิ้งหรีดแล้วนะคะ ตอนนี้
ลุ้นกันหน่อยนะว่าจะได้กี่ลูก
มาลุ้นกันนะคะ ว่าคอกนี้จะได้กี่กิโลนะคะ อีกคอกหนึ่งยังไม่โตนะคะ แต่ว่าคอกนี้จะเก็บแล้วนะคะ
这个这个
เก็บเอาเมื่ออ่อยเมี่ยงตั้งปุ่นเนอะ
ยันลบ
เดี๋ยวพี่กันใส่ด้วยเนี่ย
หมกครบเลยมั้ง
อันนี้
ครบเลย หมกครบเลย
ว้าว เยอะมากนะคะ อันนี้มีประมาณกิโลไม่รู้นะคะ เยอะมาก น่าจะสิบโลมีนะคะ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้แยกตัวเป็นกับตัวตายก่อนนะคะ ตัวที่อยู่ข้างบนมันยังไม่ตายนะคะ แล้วก็มันไม่ติดขี้มันด้วยนะคะ ถ้าที่อยู่ข้างล่างนะคะมันจะตายแล้วเนาะ เพราะว่ามันอัดกันแน่นมากนะคะ ตัวที่อยู่ข้างล่างตายแล้วนะคะ แล้วก็มันติดกับขี้มันนะคะ ข้างล่างต้องเอาไปล้างนะคะ ข้างบนก็ล้างอยู่ แต่ว่ามันก็จะล้างง่ายกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมาลองชั่งดูนะคะว่าได้ทั้งหมดได้กี่กิโลนะคะ ตอนนี้คือจะทำเป็นถุงละครึ่งโลนะคะเพื่อที่จะเอาขายนะคะมันจะได้ขายง่ายกว่านะคะ ประมาณนี้นะคะอันนี้ครึ่งโลนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะขายกิโลละสองร้อยบาทนะคะ ไม่รู้ว่าทั้งหมดจะได้กี่กิโลนะคะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ชั่งเสร็จแล้วไม่รู้ว่ามีกี่กิโลนะคะเดี๋ยวจะมานับดูนะคะ หนึ่งสองสาม สี่โล ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด น่าจะประมาณสิบเก้าโลนะคะ คอกหนึ่งนะคะน่าจะได้อ่าคอกหนึ่งนะคะได้ประมาณสิบแปดถึงสิบเก้าโลนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะประมาณนี้ คือตอนยังไม่ลวกนะคะคิดว่าจะได้แบบน่าจะประมาณยี่สิบหรือยี่สิบกิโลกว่าๆนะคะแต่พอมาลวกลวกมานะคะมันก็หดไปนะคะได้แค่นี้ได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดได้ประมาณสิบเก้าโลนะคะสิบแปด สิบเก้าโลนะคะ ประมาณนี้นะ ก็จะทำเป็น อันนี้หนึ่งกิโลนะคะแล้วก็อันนี้ครึ่งกิโลนะคะแล้วก็อันนี้คือสองขีดครึ่งนะคะก็จะราคาห้าสิบบาทเนาะแล้วก็อันนี้คือหก หกขีดนะคะก็คิดคิดซะว่าเป็นห้าขีดเนาะก็ครึ่งโลนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งกิโลสองร้อยบาทนะคะ สรุปแล้วนะคะ ตอนนี้คือหนึ่งคอกนะคะ จะได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า โลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะขอลาไปก่อนนะคะ คือได้รู้คำตอบแล้วนะคะว่าหนึ่งคอกจะได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลนะคะ อยู่ที่ประมาณด้วยเนาะก็ในคอกนี้นะคะที่ได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า โลนะคะ ก็ใส่ไข่จิ้งหรีดไปประมาณ เจ็ดขันนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็คอกที่สองนะคะ ก็รอลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าจะได้กี่กิโลนะคะ แต่ว่าอันนั้นคือยังไม่ได้เก็บไข่นะคะ ก็น่าจะอีก สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ก็เอาออกได้แล้วนะคะ อันนี้คือชุดแรกที่เอามาเลี้ยงนะคะ ได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า โลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ